พูดเบสคำสิงห์พูดไว้กับพ่อพ่อสมรักก่อนมีเรื่องราวใหญ่โต เบสคำสิงห์เคยเตือนหลายครั้งให้พ่อสมรักใช้ชีวิตมีสติและแนะให้โทษตัวเองก่อนจะผิดเยอะ ผิดน้อยมันก็คือผิด เพราะฉะนั้นให้มองที่ตัวเองก่อน หลายๆคนแอบเป็นห่วงเบสรักวนีคำสิงห์ไม่น้อยหลังจาก คุณพ่อสมรักคำสิงห์เกิดประเด็นขึ้นถูกเยาวชนหญิง วัย สิบเจ็ด ปีเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่น ร้องทุกข์กล่าวโทษกล่าวอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งทางเบสก็บอกว่ายังรักพ่อสมรักเหมือนเดิม แต่ผิดก็ว่าไปตามผิด ถ้าใครที่ผิดมันก็ผิด มันต้องพูดไปตามความผิด เบสคำสิงห์เคยเตือนหลายครั้ง ให้พ่อสมรักใช้ชีวิตมีสติ แนะให้โทษตัวเองก่อน ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม บนช่อง ยูทูป ของนิกกี้ณฉัตร ได้เชิญสาวเบสมาออกรายการโดยเบสได้พูดถึงกรณีเรื่องคดีความของพ่อ ตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่ได้เจอกับพ่อเลย วันที่มีเรื่องคือวันที่เกิดขึ้นตนแม่และน้องบินกลับจากขอนแก่นกลับมากทมพอดี พอวันนั้นถ่าย ยูทูป เสร็จก็แยกกัน ส่วนพ่ออยู่ขอนแก่นต่อ ตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะเป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้ โกบอยยังถามว่ามองในมุมของการเป็นลูกของพ่อและมองในมุมของการเป็นผู้หญิงด้วยกัน มองเรื่องนี้ยังไง เบสบอกว่าเรื่องนี้ถ้าผู้หญิงถูกกระทำโดยไม่ยินยอม ขัดขืนถูกบังคับ อันนี้เราก็ไม่โอเค ก็คงบอกพ่อว่าให้ติดคุกไปเลย เพราะมันเป็นเรื่องที่แย่มาก ถ้ายินยอมมันก็พูดยากจริงๆ สำหรับเบส เบสบอกพ่อว่าของแบบนี้มันตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถ้าพ่อไม่สนใจทุกอย่างมันก็จบ อยากให้พ่อโทษตัวเองไว้ก่อน อันนี้คือเบสบอกพ่อว่าเราไม่มีสติด้วยหรือเปล่า จะผิดเยอะผิดน้อยมันก็คือผิด เพราะฉะนั้นให้มองที่ตัวเองก่อนที่ผ่านมาเบสเคยเตือนพ่อหลายครั้งแล้วให้พ่อใช้ชีวิตให้มีสติ ให้ระวังตัวแต่ไม่เคยคิดเรื่องผู้หญิงเลยกลัวแค่พ่อจะไปสร้างหนี้อะไรอีก จนมาเจอเรื่องนี้แต่สุดท้ายแล้วเบสก็ไม่โกรธคุณพ่อเพราะเราก็ดูแลกันมา